อ่ะมารอนานไหม
พักหนึ่งค่ะ
อ่าอ่านั่งนั่งนั่งธรรมดา แล้ววันนี้มามีเรื่องอะไร
หนูอยากมาขอความช่วยเหลือที่ว่าหนูไม่มีทุนทรัพย์ไปรักษาตัวค่ะ
ไม่มีทุนทรัพย์ไปรักษาตัว
ค่ะ
เป็นอะไร
ท่อน้ำดีตีบค่ะ
ท่อน้ำดีตีบอ่าแล้วจะเอาเงินไปรักษาทำอะไรคือยังไงนะ
ใช่ เปลี่ยนสายค่ะ
เปลี่ยนสาย
ใช่
เราใส่สายอะไร
สายต่อจากท้องเอาน้ำออก
ไหนไหนเปิดไหนโห
นี่ท้องมันไม่ลงสายนี้ มันไม่ลงถุง มันมีถุงอยู่
อันนี้คือสายปัสสาวะใช่ไหม
ไม่ใช่
และ
หนูปัสสาวะปกติอะไรปกติ
ไม่และอันนี้อะไรออกมา
อันเนี้ยสายน้ำดีอะน้ำที่มันคือน้ำย่อยอะ
อ่า
ที่มันระบายไม่ได้
อ๋อมันจะออกมาทางสายนี้
ใช่เขาต่อสายออกทางนี้ค่ะ
อ๋อแล้วเราก็มีถุงเก็บ
มีถุงเก็บอันเนี้ยถุง
อ่าอ่าและแล้วมันเป็นยังไงตอนเนี้ย
มัน ตอนเนี้ยมันต้องเปลี่ยน เพราะมันนานแล้ว
เก่าเรา
เนี่ย อันเนี้ยอันเก่าตั้งแต่ดั้งเดิม
อัน รู้แล้วไหม อันเนี้ยเราทำมานานอย่างติดมานานอย่าง
สี่ห้าเดือนแล้วค่ะ
เพียงเดียวนะ
ห้าเดือนนี้
แล้วเขาต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนสองเดือนเปลี่ยน
โอ้โหนะ
ก็เลยหนูก็เลยบอกว่าหมอหนูไม่มีตังค์ที่จะมาหาหมอที่นี่แล้ว เพราะว่าทุนทรัพย์หนูมีน้อย
อืม
หนู
เดี๋ยวก่อนเราไปรักษาที่ไหน
นครปฐมค่ะ
นครปฐมอ่ะทำไมต้องไปที่นู่นนะ
ใช่ เสนาเขาส่งไปโรงพยาบาลนครปฐม
อ๋อคือเสนาทำไม่ได้ก็คือต้องส่งไปนู่น
ใช่ ใช่ค่ะ
โยมบอกกับโรงพยาบาลว่าไง
บอกกับโรงพยาบาลว่าไม่มีทุนทรัพย์ที่จะมาหาหมอแบบเขานัดสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งเนี้ย
อืม
อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งเนี้ย
อืม
ไปทีหนูก็ค่าน้ำมันพันห้าพันห้าแต่ไม่มีค่ากินไง ก็เลย
เดี๋ยวก่อนค่าค่าค่าน้ำมันพันห้า
ค่าน้ำมันรถพันห้าแต่ไม่มีค่ากิน
อ๋อ อืม
ถ้าเกิดไปแบบแย่ไปเลยเงี้ย เขาก็เอาตัวไว้ที่นู่นไปนอน แฟนหนูก็ต้องไปเฝ้าไม่ได้ทำงาน
อืม อืม
ก็เลยบอกว่าหมอหนูมาไม่ได้ เขาก็เลยส่งมากลับมาให้ทางนี้ดูแล แต่ถ้ามีอะไรก็คือเขาส่งไลน์กันหาอยู่ แล้วก็เนี่ย เมื่อวานหนูไปเมื่อวันอังคารหนูไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
อืม
แล้วก็เจาะเลือด ค่าตับอ่ะ เขาให้เหลือสอง ตอนนี้มันได้สองจุดหนึ่ง เขาก็ส่งไปว่าสองจุดหนึ่งจะเอายังไง เขาก็ให้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ แล้วเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยให้หนูไปคุยว่าจะผ่าหรือไม่ผ่า
ที่ไหน
ที่นครปฐม
นครปฐม
ใช่ วันที่ยี่สิบเก้าให้หนูลงไปอีกรอบหนึ่ง
ผ่าอะไร
ผ่าท่อน้ำดีอ่ะ
อ๋อจริงๆแล้วเราต้องผ่าถูกไหม
ใช่ต้องผ่าอีกรอบ หนูผ่ามาเจ็ดรอบแล้ว รอบนี้รอบสุดท้าย
ฮะ
รอบที่แปด
อ๋อ
คือจะผ่า ผ่าเอาท่อ ท่อที่มันตีบข้าง
อืม
แต่ของหนูอ่ะมันตีบข้างนี้
อืม
และอีกข้างเป็นอย่างนี้
อืม
เขาจะต้องผ่าใส่สายพาร์ทลงไป เอาไปต่อกับอันนี้ให้มันขยายออกให้มันเหมือนกัน
อืม
เพื่อที่เราจะอยู่ได้
คือเดี๋ยวก่อนว่า เราจะต้องไปเราจะต้องไปเปลี่ยนท่อ
ใช่
และเปลี่ยนท่อทุกสองเดือน
ใช่ท่อนี้เขาให้หนูสองเดือนแต่หนูไม่แน่ใจมีตังค์หนูก็เลยไปคุยกับหมอว่าหนูไม่มีตังค์เปลี่ยนหนูไม่เปลี่ยนได้ไหมเขาบอกแต่ถ้าเอาไว้นานต้องเปลี่ยนนะ
อ่า อ่าคือคือคือนานมากไม่ได้
ใช่มันนานมากไม่ได้
นานไม่ได้ แล้ว ไอ้ไอ้เปลี่ยนท่อนี่เรื่องหนึ่ง
ใช่
แล้วการผ่าตัดนี่อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่
และการผ่าตัดนี่จะผ่าเมื่อไหร่หมอบอกไหม
ทีแรกกำหนดของหนูมันเดือนที่แล้วแต่เนี้ยหนูผ่าไม่ได้
อ๋อผ่าผ่าไม่ได้เพราะว่า
เพราะว่า เราไม่แข็งแรงมันผ่าสิบสองชั่วโมงอ่ะอาจารย์ มัน
ร่างกายไม่ดี
ใช่หนูไม่แข็งแรงแต่ตอนนี้หนูดีขึ้นเหมือนให้ยาบำรุงมากินกินข้าวได้อะไรเงี้ยเขาให้หนูแข็งแรงก่อน
อ่า อืม อืม
แต่เนี้ยหมอที่เสนาเขาก็บอกว่าหนูแข็งแรงแล้วค่าตับมันเหลือ สองจุดหนึ่ง แล้ว
คือ
มันลง
ค่าตับมันลงมาแล้วทีแรกอะค่าตับขึ้น
ใช่ ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าคือแล้วมันมันไม่ดี
มันไม่ดีมันเสี่ยง
มันทำไม่ได้ตอนนี้ตอนนี้มันลงมาอ๋อก็คือจะได้ไปผ่าตัดตอนนี้ก็ก็ก็ต้องไปโรงพยาบาลอีกทีหนึ่งใช่ไหมว่าจะผ่าหรือไม่ผ่าใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
วันที่ยี่สิบเก้าเนี้ยหนูต้องไป
อืม ยี่สิบเก้าต้องไป อ่าแล้วไปยังไงอ่ะเมื่อกี้บอกไม่มีตังค์ยังไงไปไปได้ไหม
ก็ยังไม่รู้ <laughs> ก็ยังคุยกับแฟนอยู่ว่าเราจะไปยังไงเนี่ย
อ๋อคือตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือไม่ได้ไป
ใช่ใช่
ที่จะไปหาหมอนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อที่ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
อ่า แล้วแล้วเราอยู่ที่ไหนบ้านอยู่ที่ไหน
เนี่ยหนูเช่าบ้านอยู่ฝั่งอันเนี้ยตึกเขียวอ่ะ อ๋อตีนสะพานเนี่ย
อ๋อตอนนี้ เช่าบ้านเขาอยู่
ใช่
อ๋อเช่าบ้านเขาอยู่เดือนเท่าไหร่
เดือนละพันสองค่าน้ำค่าไฟด้วยมันสามพันอาจารย์
อ๋อแล้วแฟนทำงานอะไร
แฟนหนูทำซิมเมอร์
อ๋อโรงงานเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อ
ทำคนเดียว
ทำคนเดียว
เขาก็หนูป่วยมาปีครึ่งแล้วปีครึ่งปีเนี่ย
อืม อืมอืม
ปีหกเดือน
อืม
เขาทำคนเดียวอาจารย์แบบ
อืม
ทีแรกๆที่ไปรักษาหนูเขาก็ไปเอาตรงนู้นมาอุดตรงนี้เอาตรงนี้ไปอุดตรงนู้นเสียดอกเดือนหนึ่งหกพันค่าดอกอย่างเดียว
เสียดอกคืออะไรไปกู้มา
ไปกู้มาเดือนละหกพัน
ไปกู้มาไปกู้มาเพื่อรักษาเราเนี่ยนะ
ใช่
ไปกู้มารักษาเรากู้กู้นอกระบบเนี่ยนะ
น่ะ
เดือนเดือนเท่าไหร่นะ
เดือนดอกเดือนละหกพัน
ค่าดอกเดือนหกพันอ่า
ร้อยละยี่มั่งร้อยละสิบห้า
อืม
เขาโดนอย่างเงี้ย
อ่าแล้วแล้วเราอยู่นี่กินอยู่ยังไง
ก็หนู ถามว่าหนูก็กินแบบมีมั่งไม่มีมั่ง มีก็กินไม่มีก็ไม่กินแต่
ไอ้มีมั่งไม่มีมั่งคืออะไร
มีก็กินไม่มีก็ไม่กินอด
ฮะ
มีก็กินไม่มีก็ไม่กิน
อ้าวอย่างนี้เลย
ใช่
ง่ายๆอย่างนี้เลย
ง่าย
ไม่ไม่มีก็ไม่กิน
ไม่มีก็ไม่กิน
อ๋อ
เพราะตังค์เขาไม่พอไงแต่แฟนหนูไม่พออยู่แล้วเดือนหนึ่งไม่เหลืออย่างออกมาเดือนหนึ่งก็ให้เขาหมดเงี้ย
เพราะว่าให้ค่าดอกหมด
ค่าดอกมั่งค่าห้องมั่ง
อืมหมดเลย
หมด หมด
อืมมีงานอะไร
ไม่มีงานอะไรทำเพราะทำอะไรไม่ได้มันติดสายนี่ไงอาจารย์
อ๋อ อืมแล้วมานี่คือมาต้องการอะไร
หนูอยากให้พระอาจารย์ช่วยเหลือหนูมา
ช่วยเหลือไงอ่ะ
ช่วยเหลือเนี่ยค่ารักษาค่ะ
อ๋อ
หนูไม่ได้ต้องการอะไรหรอก
อยากอยากจะให้รักษาเนี่ยเหรอ
ใช่ หนูอยากหายเหมือนคนปกติอย่างเงี้ย
อ๋อ
อยากช่วยแฟนทำงานใช้หนี้อะไรเงี้ย
แล้วแล้วเรามีลูกไหม
ลูกหนูโตหมดแล้ว เขาก็ไปอยู่กับครอบครัวเขาไม่เคยมาดูหนู
ฮะ
เขา
อ๋อมีลูกเหรอ
มีลูก
อ่าแล้วลูกไปไหนอะไรอ่ะ
มี เขาก็มีแฟนไปอยู่บ้านแฟนเขาเขาก็มีลูกเล็กสามคน
อืม
อีกคนหนึ่งหายสาบสูญไปเลยไม่มา
อ๋อแต่แต่ลูกนี่ก็ไม่ได้มาช่วย
ไม่ได้ไหม ไม่เคยช่วย
เปลี่ยนเปลี่ยนไอ้นี่เท่าไหร่
ห้าพันแปดค่ะ
ต่อครั้งเหรอ
ต่อครั้ง
อืมได้เปลี่ยนมานานแล้ว
ใช่ ห้าเดือน
ห้าเดือนแต่ที่จริงมันต้องสองเดือนเปลี่ยน
ใช่
โอ้มันก็ใช้งบสูงนะ
ใช้งบสูงนี่แหละปัญหา
อืม
หนูก็เลยบอกหมอว่าหนูไม่ไปนะ เพราะว่าหนูไม่มีทุนทรัพย์แล้ว แล้วแฟนหนูหยุดงานบ่อยมาก เดี๋ยวเขาไล่ออกแล้วหนูจะเดือดร้อน
อืม
หมอก็เลยบอกว่างั้นให้ทำเรื่องที่เสนาทุกอย่าง คือเขาจะให้ทำอะไรเขาก็จะส่งไลน์มาว่าให้ทำอะไรอะไรเงี้ย แล้วที่เสนาเขาก็จะทำแล้วเขาก็ส่งไลน์ไปให้ทางนู้นดูว่าเป็นยังไงยังไง แล้วเขาก็นัดเนี่ยอย่างเงี้ยคนเนี้ยเขาก็นัดทางไลน์มา
ยี่สิบเก้าให้
ยี่สิบเก้านี่
ให้เราไปดูไหม
ใช่ เดี๋ยว
ไปดูอย่างเดียวเหรอ
เดี๋ยววันอังคารเนี้ยหนูไปเจาะเลือดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ส่งผลไปให้ตับ ถ้าค่าตับหนูเหลือสองก็คือโอเค ก็จะผ่าได้
อืม
แต่มันลงหมอบอกว่ามันลงเยอะมากตอนเนี้ย
อ๋อคือมันดีขึ้น
มันดีขึ้นเยอะ
อ๋อมันดีขึ้นนะ
ใช่
อ่า แล้ว แล้วเราที่บอกว่าอะไรไม่มีกินก็อะไรคือแบบไม่มีอาหารทำ
ใช่ ใช่
อ่ะแล้วสาบแล้วแฟนไปทำงานยังไง
ใช่ แฟนทำงานเขาได้เบี้ยเลี้ยงของเขาวันละหกสิบบาท เขาก็กินของเขาวันละหกสิบ
แต่แต่เราไม่มี
บางทีเขาก็ไม่ได้กิน เขาก็เหลือเอากลับมาให้หนูกิน
อืม เออก็พระอาจารย์ก็ฟังดูแล้วนะ ก็น่าสงสารอยู่ <laughs> ทุกข์ไหม
ทุกข์
ฮะ
ทุกข์
ทุกข์มากไหม
มาก บางครั้งก็อยากตายไม่อยากอยู่
อะไรนะ
อยากตายไม่อยากอยู่
อยากตายไม่อยากอยู่ใช่ไหม
ใช่
นั้นเอางี้กันแล้วกันนะว่า เดี๋ยวพระอาจารย์จะ เปลี่ยนเปลี่ยนสายให้
ค่ะ
หนึ่งรอบ ห้าพันแปดใช่ไหม
ใช่
อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ เอาไหม
เอาค่ะ
<laughs> เอานะอ่าอันนี้อันนี้คือเราไม่เปลี่ยนมานานแล้วใช่ไหมล่ะอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้หนึ่งรอบแล้วก็
ใช่
เดี๋ยวให้ค่ารถไปหาหมอเราจะไปหาหมอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวมีมีตังไปหาหมอแต่ต้องไปหาหมอนะ
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ค่ารถไปหาหมอด้วยนะ อ่า ต้องต้องไปนะ
ไปค่ะ
อ่าดีดีใจไหม
ดีใจค่ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวพระอาจารย์มีของมาให้ด้วย
ค่ะ
อ่าเอาของมาให้เขา ไปกินนะ
ค่ะ
ที่บ้านมีข้าวสารไหมล่ะ
ไม่มี
ไม่มีเอาข้าวสารไปกินนะ
ค่ะ
อ่าเอาของมา ไป อ่า อ่า น้ำดื่มป่องเอาไปกินนะอ่าปลาป่องไปกิน แล้วก็มาม่า อ่า แล้วก็ขนมนะ อ่า ก็เดี๋ยว ถ้าไปหาหมอก็มาบอกแล้วกันนะอ่าแล้วก็คุยกับหมอว่าเดี๋ยวจะขอเปลี่ยน
ค่ะ
ท่ออ่าบอกว่ามีมีตังค์แล้วบอกหมอเขานัดนัดนัดเขานะ
ค่ะ
อ่าโอเค อืม อืมแล้วไปหาวันไหนก็มาบอกนะ
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวหนูบอก